สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวนิยายจีนเรื่องจอมใจหมอเทวดา เป็นของสำนักพิมพ์อรุณ มีด้วยกันทั้งหมด 1 เล่มจบ ราคาปกจะอยู่ที่ 215 บาทครับ เนื้อเรื่องคร่าวๆของจอมใจหมอเทวดาจะเป็นเรื่องราวของต้วนจิ่งซี ต้วนจิ่งซีเธอเป็นองค์หญิงของแคว้นสู้ ในแผ่นดินยุคนี้มันจะมีหลายแคว้นนะครับ แต่ว่ามีแคว้นที่มีอำนาจสูงสุดอยู่ 3 แคว้นก็คือแคว้นสู้ของตระกูลต้วน แคว้นโจของตระกูลโจ และก็แคว้นหวงของตระกูลตู้ พี่ชายของเธอเป็นคนที่ครองแคว้น แต่ว่าตัวของนางเอกต้วนจิ้งซี เธอเป็นเด็กสาวที่บิดาไม่รัก เพราะเธอมีความรู้สึกว่าการที่บิดาไม่รัก เพราะว่าเธอเป็นผู้หญิง เธอก็เลยพยายามทำตัวเหมือนผู้ชาย พยายามเก่งกาจเหมือนผู้ชาย มีการศึกษาหาความรู้ แล้วก็แต่งตัวเป็นชาย เพื่อที่จะให้บิดาหันมารัก เมื่อตอนที่เธออายุ 13-14 ปี มันจะมีการประลองแข่งม้าแล้วนางเอก ซึ่งเป็นผู้หญิงก็สวมหน้ากากเพื่อไปลงแข่ง แต่ในระหว่างนั้นเองมันเกิดอุบัติเหตุ มีชายหนุ่มคนหนึ่งได้มาช่วยเธอ นางเอกก็จำไม่ได้หรอกว่าเป็นใคร มันสร้างความไม่พอใจให้กับนางเอก เพราะว่าเธอต้องออกจากการประลอง เธอเพียงจดจำได้ว่าเขาเนี่ยมีบาดแผลเหนือตาซ้ายจากการช่วยเธอไว้เท่านั้น พอเวลาผ่านไป 6 ปี เธอก็ใช้ชีวิตอยู่ในวังต่อไป แต่ว่าในฐานะที่ใครว่าเธอเนี่ยเป็นองค์หญิงที่เอาแต่ใจ เพราะว่าตัวพี่ชายซึ่งใครๆก็ว่ารักเธอ ไม่ยอมให้เธอแต่งงานกับคู่หมั้นตระกูลตู้สักที เพราะว่าด้วยความที่พี่ชายเนี่ยรักน้องสาวมาก แต่จริงๆเนี่ยตรงนี้มันมีเหตุผลนะ ก็คือตัวพี่เนี่ยไม่ค่อยดีหรอก เพราะว่าตัวพี่เนี่ยรักน้องสาวเป็นการแสดงออกว่ารักน้องสาว อยากจะให้น้องสาวเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องมือทางการเมืองของตนเอง โดยเขาที่ยังไม่ยอมให้น้องสาวแต่งงานกับตระกูลตู้ เพราะว่าคุณชายตระกูลตู้ยังไม่ได้ขึ้นเป็นอ๋องของแคว้นหวง พอขึ้นเป็นอ๋องของแคว้นหวงแล้วเนี่ยค่อยจะส่งเธอไปแต่งงาน เพื่อที่จะให้กำเนิดบุตร แล้วก็ที่จะได้ควบคุมแคว้นหวงได้นี่คือแผนการของพี่ชาย ก็เลยแซงไปรักน้องสาว ก็เลยยอมทำตามใจน้องสาว เพราะนั้นน้องสาวอยากจะประลองกระบี่เขาก็เลยสั่งทหารเนี่ยไปจับคนที่ใช้กระบี่เป็นเนี่ยมาประลองกับน้องสาวเป็นประจำ ซึ่งแน่นอนว่าต้วนจิ่งซีเนี่ยก็สามารถเอาชนะได้ทุกครั้ง เพราะว่าทหารเนี่ยมักจะไปกระซิบคนที่ประลองว่าให้ประลองไปสักเล็กน้อยแล้วก็แกล้งแพ้แล้วกันแล้วก็จะได้รับเงินรางวัลกลับมา แต่ทีนี้เองอยู่มาวันหนึ่งตัวทหารเนี่ยก็ไปจับหมอหนุ่มคนหนึ่งซึ่งกำลังเดินทางกลับมาจากการไปหาสมุนไพรแล้วก็เข้ามาประลองกับนางเอก ซึ่งหมอหนุ่มคนนั้นมีชื่อว่าลู่อ้าวชิวพระเอกของเรื่อง ซึ่งด้วยความที่ตัวลู่เอ้าชิวเนี่ยจะอาศัยอยู่นอกกำแพงเมือง ซึ่งความแตกต่างระหว่าง คนที่อยู่ในกำแพงเมืองกับนอกกำแพงเมืองก็คือความร่ำรวยและความยากจน คือแคว้นสู้เนี่ยมันเกิดจากการที่มีแคว้นใหญ่แคว้นหนึ่งแล้วขุนนาง3คนก็ได้ทำการล้มล้างเจ้าแคว้นแล้วก็แบ่งแคว้นออกเป็น3แคว้น ซึ่งขุนนางที่ปกครองแคว้นสู้จริงๆเนี่ยเป็นแม่ทัพเขาก็เลยยึดถืออำนาจทางการทหารไว้เป็นอันดับหนึ่งประชาชนหรือชาวนามีหน้าที่ส่งสวยพูดง่ายๆคือโดนขูดรีดคนที่อยู่ในเมืองจะเป็นคนที่ร่ำรวย ส่วนคนที่อยู่นอกกำแพงเมืองก็จะเป็นชาวนาจะเข้ามาในเมืองก็ต่อเมื่อเกิดภัยสงครามแล้วทำเท่าไหร่ได้ก็ต้องส่งเข้าไปในเมืองก่อนที่ในเมืองเนี่ยจะแบ่งปันเสบียงส่วนน้อยมาให้กับภายนอกพูดง่ายๆคือทำให้คนภายนอกยากจน พระเอกที่มีความรู้สึกว่านางเอกเป็นองค์หญิงที่เอาแต่ใจแถมอยู่ในตระกูลคนที่ ร่ำรวยและขูดรีดคนภายนอกก็เลยเกิดการไม่พอใจก็เลยประลองกระบี่กับนางเอกแล้วก็สามารถเอาชนะได้เพราะจริงๆแล้วพระเอกก่อนที่จะเป็นหมอเนี่ยพ่อของเขาเป็นขุนนางของแคว้นโจเป็นครูฝึกสอนกระบี่ในจวนแต่โดนคนใส่ร้ายก็เลยหอบลูกหนีออกมาแล้วก็ตรอมใจตายก่อนตายเนี่ยก็ได้ฝากลูกไว้กับเพื่อนรักคนหนึ่งซึ่งเพื่อนรักคนนี้ก็เป็นหมอที่คอยรักษาผู้คนอยู่นอกเมืองเป็นคนที่มีอุดมการณ์คือไม่ยอมรักษาคนรวยรักษาแต่คนจนเป็นการช่วยเหลือคนจน หมอคนนี้ก่อนตายก็ได้ฝากฝังลูกสาวคนเดียวไว้กับพระเอกพูดง่ายคือหมายมั่นปั้นมือว่าจะให้พระเอกเป็นลูกเขยพอนางเอกเนี่ยประลองแพ้พระเอกก็เกิดอาการไม่พอใจเพราะว่าปกติเธอสามารถประลองกับใครเธอก็ชนะหมดก็เลยพยายามตามมาหาเรื่องมาลาวีพระเอกอยู่ที่บ้านเป็นประจำก็เห็นพระเอกกำลังรักษาผู้คนแบบไม่คิดตังค์รักษาผู้คนบางครั้งก็ควักเงินให้อีกต่างหากพูดง่ายคือเอาเงินจากที่เขาเนี่ยชนะการประลองนางเอกเนี่ยเพราะว่านางเอกเอาเงินมาให้ แล้วก็ท้าพระเอกประลองเองแต่พระเอกก็เอาเงินนั้นไปช่วยเหลือผู้คน เลยทำให้เอกสงสัยจนสุดท้ายนางเอกก็พยายามมาบ่อยๆไงเพื่อมาท้าประลองกระบี่ด้วยแต่พระเอกเนี่ยก็ไม่ยอมผลมันก็เลยทำให้นางเอกเนี่ยค่อยๆรับรู้ถึงพฤติกรรมของพระเอกแล้วก็อยากจะมาหาพระเอกบ่อยๆโดยใช้ข้ออ้างว่าอยากจะมาประลองกระบี่กับเขาและทีเนี้ยมันมีจุดเปลี่ยนอยู่อย่างหนึ่งคือในระหว่างที่นางเอกกำลังเดินทางมาหาพระเอกเพื่อที่จะประลองกระบี่
มันได้มีลูกคหบดีคนหนึ่งขี่ม้าในเมืองและกำลังจะเหยียบเด็ก
นางเอกก็เลยเข้าไปช่วยเด็กคนนั้นแต่ว่าม้าเนี่ยมันกำลังเหยียบเธอพระเอกก็เลยพุ่งเข้ามาอีกรอบนึงและช่วยนางเอกกับเด็กคนนั้นไว้ลูกคหบดีตอนแรกก็เหมือนจะมาเอาเรื่องพระเอกก็รีบๆไล่ไปนางเอกก็ซึ้งใจก็เลยบอกกับพระเอกว่าท่านช่วยข้าตั้ง2รอบประมาณนั้นนะคือช่วยจากม้าแล้วก็ช่วยจากการหาเรื่องของลูกคหบดีพระเอกก็ตอบไปไกลๆว่าที่ช่วยจริงๆคือช่วยลูกคหบดีเพราะว่าถ้าลูกคหบดีเนี่ยทำอะไรนางเอกนะคงไม่ตายทั้งตระกูลแน่นอนเพราะว่าตัวพี่ชายที่เป็นเจ้าเมืองเนี่ยรักนางเอกมาก
ซึ่งผลจากการที่เห็นนางเอกได้ช่วยเด็ก
พระเอกก็มีความรู้สึกว่านางเอกเนี่ยมีความดีอยู่ก็คือไม่ได้เป็นคนที่เอาแต่ใจก็เลย ตัดสินใจ บอกกับนางเอกว่าถ้าอยากประลองกับเขาเนี่ยต้องให้นางเอกทำความดี3อย่างซึ่งการช่วยเด็กก็คือการทำความดีครั้งที่1และต่อมามันก็จะมีเหตุการณ์พายุฝนถล่มทำให้ชาวนาที่อยู่นอกเมืองเนี่ยบ้านเรือนเสียหายพูดง่ายๆคือไม่มีเสบียงนางเอกก็เลยเอาเงินส่วนตัวเนี่ยมาช่วยเพราะว่าพอไปบอกพี่ชายพี่ชายก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายแค่บอกว่าจะงดเว้นภาษี3เดือนแล้วกันผลก็คือว่าพระเอกเข้ามาเจอนางเอกกำลังช่วยเหลือผู้คนกำลังให้ช่างฝีมือเนี่ยสร้างบ้านให้กับชาวบ้านที่กำลังประสบภัยพระเอกก็เลยถือว่าเป็นความดีข้อที่2และในที่นี้เองพระเอกกับนางเอกก็เริ่มจะรู้ใจกันผลก็คือทำให้นางเอกเนี่ยหนีกลับบ้านไปก่อน เพราะว่านางเอกเนี่ยทราบตัวแล้วว่าเธอเนี่ยมีคู่หมั้นเป็นกุญชายสกุลตู้ซึ่งพูดง่ายๆคือเป็นว่าที่เจ้าเมืองหวงคนต่อไปเพียงแต่ว่าเขายังอยู่ในฐานะที่ค่อนข้างจะไม่มั่นคงก็เลยยังไม่ได้แต่งงานกันซึ่งตัวพี่ชายก็จะเริ่มไม่พอใจแล้วเพราะมีความรู้สึกว่าตัวนางเอกเนี่ยไปสนิทสนมกับหมอยากจนคนหนึ่งเขากลัวจะเสียแผนการไง แต่ภายนอกก็ยังทำว่าเป็นรักนางเอกอยู่นะก็เลยพยายามพูดคุยอยู่เพราะให้นางเอกต้องระลึกถึงว่าหน้าที่ของตนเองคือต้องไปแต่งงานกับคุณชายตู้ที่เป็นว่าที่อ๋องของแคว้นหวงนางเอกก็ยอมรับสภาพในระดับหนึ่งอ่ะคือรู้แล้วว่าตัวเองถึงแม้ว่าจะรักไงแต่ว่าก็คงจะไม่สามารถแต่งงานกับพระเอกได้เพราะว่ายังไงเนี่ยหนึ่งฐานะไม่เหมาะสมสองเธอเนี่ยมีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบอยู่เธอก็เลยตัดสินใจไปไหว้มารดาซึ่งมารดาของเธอเนี่ยจะแตกต่างกับทุกคนก็คือมารดาของเธอเนี่ยจะโดนฝังไว้อยู่นอกวังไม่ได้อยู่ในสุสานประจำตระกูลของตระกูลต้วนนะพอเธอไปไหว้พระที่อารามทันทีเนี่ยเธอก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกสาวของหมอซึ่งเป็นอาจารย์ของพระเอกซึ่งง่ายๆคือเป็นว่าที่คู่หมั้นของพระเอกแหละเพียงแต่ว่าทั้งคู่ไม่ได้มั่นกันเพียงแต่ใครๆก็รับรู้ว่าทั้งสองเนี่ยจะแต่งงานกันเธอก็ไปได้ยินลูกสาวหมอคนนั้นเนี่ยคุยกับแม่นมของตัวเองบอกว่าไม่ค่อยพอใจพระเอกที่พระเอกเนี่ยทั้งที่มีความสามารถแต่กลับรักษาคนจนไม่ยอมรักษาคนรวยทำให้เธอเนี่ยต้องอาศัยอยู่ที่แบบบ้านซอมซ่อ
ไม่มีเครื่องประดับหรือของดีๆให้ใช้
พระเอกเนี่ยอย่างมากก็เคยให้หวีกับตลับแป้งแค่2ตลับเองประมาณนี้ก็พูดตรงว่าขนาดคุณหนูข้างบ้านซึ่งหน้าตาก็ไม่ได้สวยกว่าเธอแต่ทำไมแต่งงานกับลูกเศรษฐีมีกินมีใช้ในขณะที่เธอเนี่ยหน้าตาก็ดีกว่าอะไรก็ดีกว่าแต่ว่าทำไมชีวิตมันอัตคัดเหลือเกินนางเอกก็เลยมีความรู้สึกว่าลูกสาวหมอคนนี้มันไม่ได้ใส่ซื่อบริสุทธิ์แบบที่พระเอกคิดไม่ได้เป็นผู้ช่วยแบบว่าเวลาพระเอกไปรักษาเธอก็โอเคออกไปรักษาเป็นเหมือนเป็นพยาบาลช่วยเหลือพระเอกแต่เธอเป็นคนที่ฟุ้งเฟ้อ
ยิ่งได้ยินลูกสาวหมอบอกกับแม่นมให้ช่วยหาเศรษฐีให้แต่งงานกับเธอเพื่อที่เธอจะได้มีเงิน ก็ยิ่งมีความรู้สึกว่า
ลูกสาวคนนี้ไม่เหมาะสมกับพระเอกก็เลยอยากจะให้พระเอกรู้ความจริงก็เลยเชิญลูกสาวหมอคนนี้เข้ามาในวังบ่อยๆแล้วก็มีการมอบเครื่องประดับมีการมอบอาภรณ์สวยให้พระเอกก็เลยเริ่มเห็นแล้วว่าลูกสาวหมอคนนี้นะซึ่งพระเอกเนี่ยรักเหมือนน้องนะมีความรู้สึกว่าเริ่มฟุ้งเฟ้อแล้วก็เริ่มไม่พอใจก็เลยพยายามจะห้ามปรามก็มีการไปทะเลาะกับนางเอกเพราะว่ากลัวว่านางเอกเนี่ยทำให้ลูกสาวของอาจารย์เสียคน ทั้งคู่ก็เลยทะเลาะกันเพราะว่านางเอกหวังดีแต่ว่าพระเอกเข้าใจผิดและที่เองเรื่องมันไปถึงหูพี่ชายเพราะพี่ชายก็ไม่พอใจอยู่แล้ว ก็เลยมีการเชิญลูกสาวหมอคนนี้เข้ามาในงานเลี้ยงในวังอีกครั้งหนึ่งซึ่งนางเอกไม่ได้ไปเชิญแต่ลูกสาวหมอเนี่ยพอรู้ว่ามีงานเลี้ยงก็เลยเข้ามางานเลี้ยงไงสุดท้ายก็มีอะไรกับพี่ชายนางเอกแน่นอนว่าพี่ชายนางเอกก็เป็นอ๋องมีเมียหลวงอยู่แล้วลูกสาวหมอคนนี้ก็เลยยั่วยวนพี่ชายนางเอกจริงๆก็คือแซงเป็นโดนข่มขืนนะก็คืออยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากจะร่ำรวยอยากจะใช้ชีวิตที่สุขสบายซึ่งตรงนี้เองมันก็ทำให้พระเอกเข้าใจผิดคิดว่านางเอกเป็นคนวางแผนแก้แค้นเขาเพื่อที่จะให้ตัวของลูกสาวหมอหรือลูกของอาจารย์ผู้มีพระคุณโดนข่มขืนตรงนี้ก็ทำให้พระเอกกับนางเอกเนี่ยโกรธกันแล้วตัวพี่ชายเนี่ยก็ยังไม่พอก็ต้องการที่จะหักหน้าพระเอกอีกก็มีการตกแต่งตัวลูกสาวหมอเนี่ยเข้าไปในวังในฐานะสนมมันก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยล่ำลือถึงตัวลูกสาวหมอว่าสลัดรักพระเอกเพราะว่าเป็นคนมักใหญ่ไฟสูงพระเอกก็ไม่อยากจะให้ชื่อเสียงของลูกสาวของหมอหรือลูกสาวของอาจารย์ผู้มีพระคุณแปดเปื้อนทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิดเพราะในสายตาของพระเอกลูกสาวหมอคนนี้เป็นคนที่ใส่ซื่อบริสุทธิ์พูดง่ายๆคือเธอแอ๊บเก่งนะพระเอกก็พยายามจะแก้ต่างก็เลยออกไปขวางขบวนเจ้าสาวแล้วก็บอกพี่ชายของนางเอกใช้อำนาจบาดใหญ่ในการฉุดคร่าหญิงสาวงดงามตัวพี่ชายของนางเอกก็อยากจะฆ่าพระเอกนางเอกซึ่งแอบตามมาก็เลยออกมาขัดขวางก็เลยบอกว่าถ้าพี่ชายเนี่ยไม่ยอมปล่อยพระเอกก็จะฆ่าตัวตายก็เลยทำให้พี่ชายทำอะไรไม่ได้ก็เลยพาลูกสาวหมอเนี่ยกลับเข้าไปวังส่วนพระเอกนางเอกก็แยกจากกันซึ่งตอนที่นางเอกฆ่าตัวตายเนี่ยนางเอกก็จะใช้มีดกรีดคอนะครับผมก็ได้รับบาดเจ็บอยู่ซึ่งพระเอกเป็นหมอแล้วก็เป็นมือกระบี่ด้วยจึงรู้ว่านางเอกลงมือเนี่ยคือลงมือจริงๆก็เลยทำให้พระเอกสับสนแน่นอนว่าพระเอกเนี่ยก็รู้แล้วว่ารักนางเอกนะแต่ว่ายอมรับไม่ได้เพราะคิดว่านางเอกเป็นคนวางแผนทำร้ายลูกสาวหมอลูกสาวของอาจารย์ตัวเองไงทั้งคู่ก็เลยแยกย้ายกันไปแล้วทีนี้มันก็จะถึงข่าวที่นางเอกจะต้องแต่งงานแล้วเพราะว่าคุณชายตู้ซึ่งเป็นคู่หมั้นของนางเอกได้ขึ้นเป็นท่านอ๋องแล้วพี่ชายก็เลยคิดจะส่งนางเอกไปคือพอนางเอกไปก็จะวางแผนฆ่าพระเอกเพราะมีความรู้สึกว่าพระเอกเนี่ยมันทำอะไรก็ขัดหูขัดตาเขาเป็นคนที่เหมือนว่าจะทำลายแผนการของเขาซึ่งก่อนที่นางเอกจะแต่งงานเนี่ยนางเอกก็เศร้าไงเพราะต้องรักษาตัวแล้วก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องไปแต่งงานกับผู้ชายคนอื่นทั้งที่รักพระเอกตัวนี้พี่สะใภ้ซึ่งเป็นผู้หญิงเจ้าเมืองตัวจริงนะซึ่งปกติไม่ค่อยถูกกับนางเอกหรอกเพราะว่าเป็นคนที่เย็นชาเป็นคู่แต่งงานทางการเมืองของพี่ชายก็มาคุยกับนางเอกซึ่งนางเอกก็เข้าใจฐานะของพี่สะใภ้คนนี้เพราะก็เหมือนกับตนเองคือเป็นเจ้าสาวทางการเมืองตัวพี่สะใภ้เนี่ยก็เห็นอาการของนางเอกก็เลยถามนางเอกไปว่านางเอกเนี่ยรักพระเอกใช่ไหม นางเอกก็ตอบว่าใช่ แต่ก็ถามพี่สะใภ้ไปว่าเธอไม่มีสิทธิ์รักก็เหมือนพี่สะใภ้แหละที่ไม่มีสิทธิ์รักใคร และก็มีความรู้สึกว่าพี่สะใภ้เนี่ยน่าจะเคยรักใครสักคนหนึ่งก็เลยถามพี่สะใภ้ไปว่าพี่สะใภ้เนี่ยเคยรักชายหนุ่มคนอื่นใช่ไหมตัวพี่สะใภ้คนนี้ก็ตอบไปว่าเธอมีคนรักอยู่จริง แต่คนรักนั้นก็คือพี่ชายของนางเอก เพราะว่าตั้งแต่อายุ 12 เธอก็ถูกวางตัวให้แต่งงานกับพี่ชายของนางเอกแล้ว เธอจึงรักเขาตั้งแต่ตอนนั้นมาพูดง่ายๆคือมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะเป็นเจ้าสาวของเขา แต่พอแต่งงานเข้ามาแล้วกลับไม่ได้รับความรักจากพี่ชายของนางเอกเลย ก็เลยอยากจะให้นางเอกเนี่ยไปบอกกับพระเอก เพราะว่ามันเป็นโอกาสสุดท้ายของเธอแล้ว อย่างน้อยก็ไปบอกให้เขารับรู้ความรู้สึกของเธอ ซึ่งนางเอกก็จะไปบอกพระเอกแน่นอนว่าพอพระเอกรู้แล้วก็รู้จากสาวใช้ที่มาก่อนนั้นด้วยว่าจริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับนางเอก คนที่วางแผนทำให้ลูกสาวหมอ ซึ่งเป็นลูกสาวของอาจารย์เนี่ยเสียความบริสุทธิ์จริงๆแล้ว มันเป็นเพราะว่าตัวลูกสาวหมอเองต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น เป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูงเองไม่เกี่ยวกับนางเอก แล้วก็เป็นการแก้แค้นของพี่ชายนางเอก ซึ่งนางเอกเนี่ยไม่รู้เรื่อง ซึ่งตรงนี้มันเป็นข้อมูลที่ตัวพี่สะใภ้เอามาบอกนางเอกทำให้นางเอกเนี่ยไม่ต้องรู้สึกผิดเพราะคิดว่าตนเองเนี่ยทำให้ลูกสาวหมอเนี่ยเสียตัวทั้งคู่ก็เลยปรับความเข้าใจกัน และก็คืนนั้นเนี่ยนางเอกก็มีอะไรกับพระเอก ก่อนที่วันรุ่งขึ้นเนี่ยนางเอกจะต้องโดนส่งตัวไป
เป็นเจ้าสาวของคุณชายตู้ที่ขึ้นครองราชย์เป็นเจ้าแคว้นหวง
พูดง่ายๆคือเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างสองแคว้นเพื่อรับมือกับแคว้นโจซึ่งเป็นแคว้นที่มีอำนาจที่สุด เพราะว่านางเอกไม่สามารถหนีงานแต่งงานได้เพราะกลัวว่าแคว้นหวงเนี่ยจะไปร่วมมือกับแคว้นโจมาทำลายแคว้นสู้ของนางเอก ซึ่งพระเอกก็จากไปอีกคนนึงเพราะว่านางเอกได้บอกแล้วว่าถ้าอยู่ต่อไปเนี่ยพี่ชายคงฆ่าพระเอกแน่พระเอกก็ไปหาเพื่อนที่เขารู้จัก
เพื่อนของพระเอกก็เป็นหัวหน้าพรรคฟ้ากระจ่าง ซึ่งพรรคฟ้ากระจ่างนี้เป็นค่ายโจรที่มีอิทธิพลมาก
ซึ่งพรรคนี้ก็เหมือนกับเป็นโจรที่คอยปล้นคนรวยช่วยคนจน ก็วางแผนที่มาชิงตัวนางเอก แต่ทีนี้พอนางเอกแต่งงานไปอยู่ในแคว้นหวง3 เดือนแล้วเนี่ยไม่ยอมให้ท่านอ๋องเนี่ยมีอะไรกัน แล้วก็แซงป่วย จนกระทั่งท่านอ๋องเนี่ยทนไม่ไหวก็พยายามจะเข้าไปปั้มนางเอก นางเอกก็เลยเอามีดกรีดแก้มของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับทำให้อีกฝ่ายหนึ่งถอยแล้วก็ต้องไปเรียกพี่ของนางเอกเพื่อที่จะมาต่อว่าพี่ชายของนางเอกมาถึงก็มาพบน้องสาวแล้วก็ทำให้รับรู้ว่าตัวน้องสาวเนี่ยได้ท้องกับพระเอกแล้ว ก็เลยพยายามจะพาตัวนางเอกกลับโดยที่ให้เหตุผลว่าป่วยต้องไปรักษาตัวที่บ้านเกิดคือจริงๆให้ไปแอบคลอดก่อนแล้วค่อยเอาตัวกลับมาระหว่างเดินทางกลับก็เจอพระเอกชิงตัวไปนางเอกพอเจอพระเอกชิงตัวไปก็ไปอาศัยอยู่บนภูเขา
ไปอยู่ในฐานะภรรยารองหัวหน้าพรรค เพราะตอนนี้พระเอกกลายเป็นรองหัวหน้าพรรคฟ้ากระจ่าง
ในขณะที่ตัวของพี่ชายเนี่ยก็สืบดูว่าใครเป็นคนชิงตัวน้องสาวไป ก็ได้รับรู้ความเป็นจริงว่าคนที่ชิงตัวไปเนี่ยเป็นพวกโจร แล้วคนที่เป็นรองหัวหน้าพรรคของพวกโจรเนี่ยก็คือพระเอก ก็เลยวางแผนที่จะ เอาตัวนางเอกกลับมาแล้วก็วางแผนที่จะฆ่าพระเอกก็เลยมีของสิ่งหนึ่งเนี่ยส่งไปหาพระเอกมันเป็นนิ้วมือขวาของลูกสาวหมอคือตัวพี่ชายเนี่ยสั่งให้เอาตัวนางเอกมาแลกกับลูกสาวหมอพระเอกก็ไม่อยากจะแลกหรอกแต่ว่านางเอกก็ตัดสินใจแลกเพราะว่านางเอกเนี่ยไม่อยากจะให้พระเอกผิดต่ออาจารย์เมื่อแลกตัวไปเสร็จนางเอกก็ต้องกลับไปอยู่ในวังโดยตัวพี่ชายเนี่ยคือวางแผนฆ่าพระเอกแล้วก็ต้องการที่จะเลี้ยงลูนางเอกให้คลอดลูกแล้วก็ฆ่าลูกนางเอกต่อหน้าเป็นการแก้แค้นเพราะว่าทำแผนการเขาผิดพลาดเพราะว่าท่านอ๋องตู้ของแคว้นหวงเนี่ยได้ส่งจดหมายหย่ามาเรียบร้อยแล้วทำให้แผนการของเขาพังพินาศก็เลยต้องการที่ให้นางเอกตายทั้งเป็นอีกด้านหนึ่งตัวพระเอกเนี่ยก็รักษาผู้คนไปแล้วคิดถึงนางเอกตัวลูกสาวหมอเนี่ยก็เหมือนจะรู้สึกสำนึกผิดก็เลยพยายามจะเอาใจพระเอกก็เลยเอาโจ๊กมาให้พระเอกกินพระเอกก็กินไปแล้วก็กระอักเลือดออกมาจึงได้รับรู้ความเป็นจริงว่าตัวลูกสาวหมอเนี่ยร่วมมือกับตัวพี่ชายนางเอกคือถ้าเกิดพระเอกโดนวางยาพิษตายตัวลูกสาวหมอก็จะได้ขึ้นเป็นผู้หญิงตัวจริงพูดง่ายๆคือได้เป็นพญาหลวงแน่นอนว่าตรงนี้พระเอกก็ซ้อนแผนโดยการแซงตายและก็คือจับตัวลูกสาวหมอไว้ซึ่งเขาก็พอจะรู้คร่าวๆแล้วล่ะตัวลูกสาวหมอเนี่ยไม่น่าจะจริงใจหรอกก็เลยมีการกินยาถอนพิษมีการฝังเข็มสะกดยาพิษไว้แล้วพระเอกก็เลยเดินทางย้อนกลับมายังเมืองหลวงเพื่อที่ช่วยนางเอกซึ่งตรงนี้ก็ได้ตัวพี่สะใภ้ในช่วยเหลือตัวพี่สะใภ้ก็เอายามาให้นางเอกกินทำให้นางเอกแซงตายเป็นยาปานเต่าทำให้นางเอกตายก็มีการเอาศพนางเอกไปฝังแต่เนี้ยมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็คือตัวแม่นมของลูกสาวหมอเอาข่าวมาบอกเพราะเห็นคนรับใช้ของนางเอกกับเห็นพี่สะใภ้แอบออกไปก็เลยตามไปดูพบตัวพระเอกกำลังขุดนางเอกและปลุกนางเอกฟื้นเพื่อที่พาออกไปจากโรงตัวพี่ชายเนี่ยก็เลยสู้กับพระเอกตอนนั้นพระเอกไม่มีอาวุธนะครับมีแค่มีดสั้นในขณะที่พี่ชายมีกระบี่ผลจากการต่อสู้ก็คือทำให้ใกล้แพ้และกำลังจะตายแต่อยู่ๆตัวพี่สะใภ้เนี่ยก็แทงพี่ชายของนางเอกข้างหลังก่อนที่ตัวพี่สะใภ้เนี่ยจะกอดร่างของพี่ชายนางเอกแล้วก็โดดตกหน้าผาไปทำให้ตายทั้งคู่แล้วทีนี้ตัวพี่ชายของนางเอกกลับไม่มีทายาทคือมีลูกสาวแค่คนเดียวนางเอกก็เลยต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกให้กับเสนาบดีที่ดูแลรักษาเมืองเพื่อที่จะให้เขาขึ้นเป็นอ๋องคนต่อไปแต่เสนาบดีคนนั้นก็เคยสาบานไว้ว่าจะรับใช้สกุลต้วนก็เลยคิดจะดันนางเอกขึ้นเป็นอ๋องหญิงคนแรกของแผ่นดินมันก็จะมีขุนนางกลุ่มหนึ่งเห็นด้วยมีขุนนางอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยคัดค้านขุนนางฝ่ายที่คัดค้านก็เลยเสนอว่าพวกเขาเนี่ยเป็นขุนนางที่ซื่อสัตย์จะรับใช้แต่สกุลต้วนเท่านั้นถ้านางเอกจะขึ้นเป็นอ๋องเนี่ยห้ามนางเอกแต่งอ๋องเด็ดขาดซึ่งนางเอกก็รับปากถึงแม้ตอนนั้นเนี่ยนางเอกจะท้องและอุ้มท้องลูกของพระเอกก็ตามพอนางเอกเนี่ยปกครองแคว้นได้อย่างดีนะครับแล้วพระเอกก็อาศัยสายสัมพันธ์ของตนเองซึ่งครั้งหนึ่งเขาเคยช่วยคุณชายโจในสมัยที่คุณชายโจเนี่ยยังไม่ครองเป็นเจ้าแคว้นโจนะก็สามารถยุติสงครามระหว่างแคว้นโจกับแคว้นสู้ของนางเอกได้ที่ว่าแคว้นหวงเนี่ยจะเป็นพันธมิตรกับแคว้นโจเพื่อจะมายกทัพตีแคว้นนางเอกนะตรงนี้พระเอกก็อาศัยความสัมพันธ์ตรงนี้สามารถยุติสงครามได้ ก่อนที่จะกลับมากับพบข่าวว่านางเอกที่กำลังท้องเนี่ยไปขี่ม้าแล้วก็ตกจากม้า สลบไม่ฟื้นจนสุดท้ายก็จะได้ยินเมียของประมุขพรรคที่เป็นหัวหน้าโจรนะครับมาบอกว่าจริงๆเนี่ยสาเหตุที่นางเอกไม่ฟื้นเนี่ยอาจจะมีเรื่องค้างคาในใจก็ให้พระเอกบอกแล้วกันว่ามีเรื่องค้างคาในใจอะไรของนางเอกเนี่ยก็ทำให้นางเอกสมหวังแล้วกันพระเอกก็ยอมรับปากว่าจะแต่งเข้าตระกูลต้วน แน่นอนนางเอกก็ฟื้นทันทีจริงๆเนี่ยมันเป็นแผนอุบายของนางเอกนะครับมันก็จะจบเรื่องราวราวนี้นะครับผมสำหรับเรื่องจอมใจหมอเทวดา อย่างแรกนะครับเรื่องจอมใจหมอเทวดาเนี่ยตอนที่อ่านคำนำนะครับหรือว่าตอนที่ดูอะไรเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากที่คิดนะเพราะตอนแรกคิดว่าพระเอกน่าจะเป็นหมอธรรมดานางเอกก็เหมือนว่าน่าจะเป็นจอมยุทธหญิงช่วยพระเอกนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับเรื่องมันแตกต่างจากที่คิดมากนะครับผมไอ้คำนำที่ว่าก็คือคำนำหลังปกนะครับ ก็คือเนื้อเรื่องโดยรวมนะครับสำหรับเรื่องสั้นเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะกระชับฉับไวเพราะนั้นความรู้สึกความรักของพระเอกกับนางเอกเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันมาเร็วนะครับไปเร็วพูดตรงๆก็คือทั้งคู่เนี่ยพบกันแป๊บเดียวประมาณสัก40กว่าหน้าก็รักกันแล้วมันใจตรงกันอะไรตรงกันเนี่ยในเรื่องมันเลยเริ่มเดินไปในทางที่ว่าค่อนข้างจะรวดเร็วนะคือความฟินในความรู้สึกลุ้นระหว่างความรักของพระเอกกับนางเอกเนี่ยมันค่อนข้างน้อยตรงนี้มันก็ต้องตัดไปนะครับผมสำหรับคนที่เคยอ่านเรื่องยาวมาหลายเรื่องจะรู้นะครับว่าความรู้สึกของพระเอกกับนางเอกมันจะค่อยๆพิ้วไปเรื่อยๆไงแต่ที่เนี้ยมันจะรักกันเร็วมันก็เลยทำให้ช่วงที่เป็นพ่อแง่แม่งอนจนกระทั่งไปถึงทั้งคู่รักกันเนี่ยมันไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะแต่มันก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของเรื่องสั้นก็คือว่าด้วยความยาวแบบนี้มันก็ต้องเร่งเรื่องให้จบเร็วความรู้สึกของตัวละครเนี่ยมันก็เลยพัฒนาไปอย่างรวดเร็วสำหรับใครที่อยากจะเห็นถึงความรู้สึกของตัวละครเนี่ยที่มันค่อยๆพัฒนาไปนะครับผมอยากจะมีความผูกพันกับตัวละครมากกว่านี้เรื่องนี้มันก็ไม่ตอบโจทย์จริงๆมันไม่ใช่เรื่องนี้หรอกแต่จริงๆก็คือว่ามันควรจะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องสั้นประมาณสัก200หน้าเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์อยู่แล้วคือถ้าเคยอยากจะค่อยๆฟินไปกับความรู้สึกของตัวละครเนี่ย ผมเคยบอกไปแล้วไงเรื่องสั้นเนี่ยอย่างต่ำมันน่าจะประมาณสัก350หน้าขึ้นนะคือเพื่อที่จะให้มันมีช่องว่างในการพัฒนาความรู้สึกตัวละครเพราะฉะนั้น เรื่องที่มันมีความสั้นมากเนี่ยความรู้สึกตัวละครที่มันค่อยๆรักค่อยๆอะไรกันเนี่ยถ้ามันรักกันเร็วนะครับผม คือมันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ค่อยอินไปเท่าไหร่ประกอบกับเนื้อเรื่องมันก็มีความซับซ้อนมีการช่วงชิงอำนาจมีตัวพี่ชายซึ่งบางฉากเป็นคนดีแล้วก็มีหน้าฉากจริงๆก็คือต้องการอำนาจต้องการใช้น้องสาวเป็นเครื่องมือตรงนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันก็เป็นอะไรที่ปูพล็อตเรื่องมา
ตอนแรกเขาก็ไม่ได้บอกหรอกแต่ว่ามาเฉลยช่วงกลางๆ
ประมาณสัก ก่อนครึ่งเล่มนิดนึงอ่ะก่อนที่นางเอกจะแต่งงานก็ประมาณสัก50-60 หน้านะครับผมจาก200กว่าหน้า ช่วง1 ใน 3ของเรื่องพอดี ในตอนแรกก็จะเป็นหน้าฉากของพี่ชายที่รักเอกซึ่งในตรงนี้มันก็เหมือนเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเฉลยค่อนข้างเร็วในระดับหนึ่งนะแต่ด้วยความที่มันเป็นเรื่องสั้นเนี่ยก็ไปเอาอะไรกับมันมากไม่ได้หรอกเพราะว่ามันมีความบางอยู่ในระดับหนึ่งแต่ถามว่ามันมีความสนุกไหมมันก็มีความสนุกนะเพราะว่าเราต้องตัดถึงความรู้สึกของตัวละครพูดง่ายคือความรักของพระเอกกับนางเอกที่มันมาเร็วไปเร็วอะนะ มันถ้าตัดตรงนั้นไปในเรื่องอะไรมันก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งมีการผูกเรื่องมีการอะไรที่อยู่ในระดับหนึ่งปมทุกอย่างที่สร้างมาอะไรทุกอย่างเนี่ยถึงแม้มันจะดูเรียบง่ายถึงแม้มันจะดู สุกเอาเผากินไปหน่อยนึงอะแต่มันก็สนุกนะอ่านได้เรื่อยๆคือมันเหมือนว่าเป็นเรื่องที่อ่านฆ่าเวลาได้ว่าเราอยากอ่านอะไรที่มันเล่มเดียวจบอ่านอะไรเพลินๆที่ว่าโอเคเนี่ยอ่านได้นะครับแต่เรื่องนี้มันก็ไม่ทำให้เรารู้สึกฟินนะกับว่าความรักของพระเอกกับนางเอกนะเพราะว่าถึงแม้จะมีบทพูดบทหวานอะไรที่ค่อนข้างที่จะโอเคอะแต่มันก็คืออ่านแบบผ่านๆนะก็คือเรายังไม่ค่อยผูกพันกับตัวละครเท่าไหร่แต่ถามว่า อ่านได้ไหมก็คืออ่านได้นะแรงเนี่ยผมบอกตรงเลยให้ B ลบเพราะว่ารู้สึกมันมาเร็วไปเร็วอ่ะเหมือนอ่านเรื่องสั้นไงมันเลย ไม่สามารถดึงดูดผมเท่าไหร่นะ แต่ความสนุกมันก็มีไม่ใช่ไม่มีนะครับผมส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกก่อนเลยก็คือว่าเรื่องนี้อันนี้ไม่มั่นใจนะว่าเป็นการแปลหรือเป็นสำนวนที่เฉพาะเขียนเฉพาะช่วงแรกที่เป็นบทนำหรือเปล่าเพราะช่วงแรกที่เป็นบทนำเนี่ยเขียนน่ะผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีนะคือการแปลหรือเปล่าไม่รู้นะก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าเวลาอ่านเนี่ย อ่านเสร็จบทนำไปประมาณสัก 7-8 หน้าเนี่ยก็วางไปก่อนละกันแล้วอีกสักพักหนึ่งค่อยมาหยิบอ่านต่อเพราะไม่ค่อยคุ้นชินกับการแปลคืออ่านมันยังขัดๆอยู่อะ แต่พอ เริ่มชินแล้วมันก็ไม่มีปัญหาหรอกเพราะอันนี้นะครับมันอาจจะเป็นการยังไม่คุ้นชินกับการแปลนะใช้คำว่าการแปลละกันเพราะผมไม่รู้ว่าต้นฉบับเขาเป็นยังไงหรอก แต่โดยรวมคือถ้าเกิดมันคุ้นชินแล้วเราก็สามารถอ่านได้จนจบจริงๆแรงบีลบเนี่ยจริงๆมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อ่านง่ายอ่านดีนะครับผมเพียงแต่ว่ามันมาเร็วไปเร็วนะครับผมพูดง่ายๆคือเป็นเรื่องที่เหมาะกับยามว่างจริงๆ ส่วนสาเหตุที่ซื้อเล่มนี้ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกเพราะว่าหน้าปกอย่างเดียวเลยนะครับแต่ก็ถือว่าอ่านสนุกนะครับผม คืออาจจะ นานๆไอ้มาอ่านสักทีนึงอ่ะแต่ไม่ได้เรื่องที่ฟินมากนะครับผมพูดง่ายๆคืออ่านได้ดีกว่ามันก็เลยให้แค่ B ลบนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ
ส่วนสาเหตุที่พ่อของนางเอกไม่รักนางเอกไม่ใช่เพราะนางเอกเป็นผู้หญิงนะครับ เพียงแต่ว่าในตอนเด็กแม่ของนางเอกรักกับองครักษ์และก็ลอบจะหนีกันไป สุดท้ายโดนพ่อของนางเอกสังหารทิ้งศพจึงไปฝังอยู่ข้างนอกจวน ไม่ได้ฝังอยู่ในสถานตระกูลต้วนทำให้พ่อเนี่ยเห็นนางเอกที่คล้ายแม่ก็เลยไม่ชอบนางเอก